สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาหน้าคือเก่าเหรอจ้าพี่น้อง ออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าคือเก่าหั่นละเช้าไห้เช้าหน้าเนาะจ้ะ ออกมาไถสวน ไถสวนทำการปลูกถั่วดิน สิลงถั่วดินไหมเนาะจ้ะ ไถสวน ผู้ไถ ก็มีแต่รถไถเดินตามนี่ล่ะพี่น้อง รถไถใหญ่บ่มีคือเพิ่นดอก เฮ็ดนาปีใดก็ มีแต่ใช้รถไถเดินตามนี่ล่ะ รถไถใหญ่ไถบ่มีคือเพิ่นดอกคันที่ไถก็มีแต่จ้างเพิ่น มาไถ ไถแปลงทำการปลูก สิลงมือปลูกถั่วดินใหม่ นี่จ้ะผู้ไถให้ รถไถเดินตาม บ่มีรถไถใหญ่ไถคือเพิ่นดอก สวนบ่ใหญ่ดอกจ้า เนี่ยที่อยู่แปลงนี่ก็ประมาณห้าไร่นี่แหละแต่ว่าใส่หลายอย่าง ใส่เทิงยูคา ใส่เทิงมัน ใส่เทิงถั่วดิน ใส่อย่างละเล็กละน้อย บ่มีอย่างละหลาย ใส่แต่รถไถเดินตามนี่แหละจ้าไถ เฮ็ดนาก็ใส่แต่รถไถอันนี้แหละจ้า เฮ็ดนาก็ได้ปีใดก็ได้ ไถใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เหลืออยู่บ่หลาย สวนบ่ใหญ่ แต่ก็ปลูกหลายอย่าง ทางนั้นสิใส่ยูคา ยูคาก็ของก็เอาลงวังสิลงหน้านี่ ทางข้างนี่ก็มาใส่แนวอยากแนวกิน คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ